เรื่องอะไรที่นางบีไม่อยากตอบ นางบีไม่ตอบนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็น ทุกคนก็น่าสิฮู้เหตุผลว่าทำไมนางบีถึงไม่ตอบใช่ไหมคะทุกคนเข้าใจนางบีใช่ไหมคะ ในเมื่อเขาตัดสินใจว่าบ่อยากอยู่บนโซเชียลจังซี่แล้วนางบีก็เลยพยายามที่จะไม่พูดถึงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยพยายามสิบ่พูดถึงเลย เคารพการตัดสินใจของเพิ่นนะคะ ทุกคนค่ะ จะห้ามคนไม่ให้ถามคือสิห้ามบ่ได้ เพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยมีตัวตนอย่างซี่เนาะมื้อเจ้าเนาะ แต่ในเมื่อเขาแบบว่าขอขอนะคะ แล้วก็บอกว่าบ่อยากสิอีหยังจังซี่นะคะนางบีก็เลยไม่พูดถึงนะคะมื้อเจ้าขาเดี๋ยวมื้อใดนางบีอยากเว้าก็สิเว้าให้ฟังเองนั่นล่ะมื้อเจ้าขาสิผัดกะเพราค่ะ สวยมากขอบคุณนะคะอะแม่ไอ้สติ๊กมีแฟนยังยัง สติ๊กโสด โสดค่ะ จีบเอาซะวะเจเดนไปใส่เจเดนไปกับพ่อค่ะ ไปซื้อ ไปซื้อกาแฟให้พ่อเพิ่นบอสติ๊กกินกาแฟนางบีไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันสิจ่อย เดี๋ยวมันสิขี่ลายค่ะ จริงค่ะนางบีไม่ไม่ไม่ได้ให้กินนะคะ เพราะว่าบ่ได้อยากให้ผัวจ่อยค่ะบ่ได้อยากให้ผัวลดน้ำหนัก โสดลูกติดไอ้สติ๊กติ โสดไอ้สติ๊กโสดลูกติด จนแถมไม่มีเงินนะคะ ไอ้สติ๊กน่ะ เป็นอย่างสั้นเด้เอาก็ได้ได้เอาไปเลี้ยงนะ อืม เอาไปเลี้ยงได้ค่ะไอ้สติ๊กโสดลูกติด จนแถมไม่มีเงินอย่างซี่หมูเจ้าค่ะ ของขวัญวันเกิด ของขวัญปีใหม่ของขวัญวันวาเลนไทน์ของขวัญวันคริสต์มาสบ่มีเด้อผู้ใดได้ไอ้สติ๊กไปละสิหวังว่า โหยผัวกูต้องให้อันนั้นอันนี้แน่นอน ผู้ใดได้ไอ้สติ๊กไปเป็นผัวบอเด้อจะเอาไปเลี้ยงเอาเด้เออ เอาไอ้สติ๊กไปเลี้ยงตายอยากหัวเนาะสะเพาะเขาเขามาด่ามันว่าฝรั่งขี้นกนั่นเนาะย้อนมันเป็นจังซี่นั่นเองมื้อเจ้าค่ะย้อนมัน <laughs> ย้อนมันบ่มีตังค์นี่เองเนาะเขาถึงด่ามัน <laughs> จังแม่นอยู่ซื่อๆยืนไล่อยู่กับเมียก็ถือเขาเข้ามาด่าโอ้ยเนาะสติ๊กเอ้ยวาสนามึงนี่แม่ตารู้ตัวนี่ลีป่ะ <laughs> <laughs> นางบีอยู่สุรินทร์ค่ะแมนค่ะ มาค่ะ คุณแม่สวยมากขอบคุณนะคะ หนูอยากได้อะไร หนึ่งหันมาค่ะ เพิ่นมาถาม อยากจีบเจนสัน โอ้ยมึงให้มันคุยรู้เรื่องก่อนเถอะ อยากจีบเจนสันน่ะ ว่าแต่สิอยากจีบผู้ใด อยากจีบบักเขียบคือยังสิดีกว่า อยากจีบเจนสันมานี่แหม่ เว้ย จีบผู้อื่นก็คือสิใครอยู่ดอก อยากจีบบักหลวงพ่อ ให้มันคุยกับตัวมันเองรู้เรื่องก่อน คอยอยากจีบบักหลวงพ่อนั่น โอ้ อีหลี บักหลวงพ่อนั่น โอ้เนาะ ว่าแต่สิอยากจีบผู้ใด เออ ยืนทางนี้ก็ได้นะเนี่ย ยืนทางนี้ดีกว่า มา สวัสดีค่ะทุกคน ขอหัวใจรัวๆเนี่ย ผัดกะเพราปลาหมึก กำลังจะผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ ไปหาซอกกับเขาออกมา เนาะ ขอหัวใจแน่ เอียนเต้ ท่านวะ ไปเรียกอันตี้เร็ว บอกว่า FC ในไลฟ์ ติ๊กต็อก เขาถามหากันเยอะมาก เจเดน เจเดนไปกับพ่อเขาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรที่ นางบีไม่อยากตอบ นางบีไม่ตอบนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็น น้องมือเจ้าเนาะบ่แม่นว่านางบีบ่เห็นนะคะมือเจ้าเนาะ นางบีเห็นค่ะ แต่นางบีไม่ตอบ เด้อมือเจ้าเด้อ ทุกคนก็น่าสิฮู้เหตุผลว่าทำไมนางบีถึงไม่ตอบใช่ไหมคะ นะคะมือเจ้าขา เข้าใจปะทุกคนเข้าใจนางบีใช่ไหมคะ ในเมื่อเขาตัดสินใจว่าบ่อยาก อยู่บนโซเชียลจังซี่แล้วนางบีก็เลยพยายามที่จะไม่พูดถึง นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยพยายามสิบ่พูดถึงเลย เคารพการตัดสินใจของเพิ่น นะคะ ทุกคนค่ะ จะห้ามคนไม่ให้ถามคือสิห้ามบ่ได้ ห้ามไม่ได้นะคะมื้อเจ้าค่ะห้ามไม่ได้ เพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยมีตัวตนอย่างซี่เนาะมื้อเจ้าเนาะ แต่ในเมื่อเขาแบบว่าขอ ขอนะคะแล้วก็บอกว่าบ่อยากสิ อีหยังจังซี่นะคะนางบีก็เลยไม่พูดถึงนะคะมื้อเจ้าค่ะ เข้าใจเข้าใจนางบีใช่ไหมคะ เข้าใจนางบีเนาะ โอเคตามนั่นค่ะ เดี๋ยวมื้อใดนางบีอยากเว้าก็สิเว้าให้ฟังเองนั่นล่ะมื้อเจ้าค่ะ อืม อยากเห็นเจเดนเต้นจังเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะมื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวกลับมา เพราะคนที่ เพราะคนที่เสียงดังที่สุดนั่นก็คือตัวนางบีนี่แหละค่ะ มื้อเจ้าค่ะ
อันนี้พี่ก็ทำงานอยู่ครับไม่ว่าง
เออเออ เพราะว่านางบีนางบีนางบีเป็นคนเสียงดังค่ะมื้อเจ้า ถ้าเกิดว่านางบีอาปากขึ้นจังซี่นะคะทุกคนก็ได้ยิน ครับเข้าใจแล้วครับผม เด้อ สวัสดีค่ะ เพราะว่าเห็นหลายเทื่อคือกันนะคะมื้อเจ้าค่ะนางบีก็เลยต้องต้องแจ้งไว้ก่อนก็เลยต้องบอกไว้ก่อนเนาะมื้อเจ้าเนาะ อยากให้มื้อเจ้าเข้าใจบริบทนางบีเหมือนกันนะคะ เจเดนเลิกนมได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะทุกคน เซากินนมได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นางบีอยากจะ คือบางทีนะคะมือเจ้าขาเจ้าเข้าใจบอกเหมือนฟีลลิ่งเวลาลูกมา ลูกมาใกล้เราลูกมาอ่อเสาะเฮา ลูกมาอ่อนอัวเฮาจังซี่นะคะแล้วเขาเหมือนเขามาอ้อนนะคะทุกคน แม่นี่ก็คือแบบเกือบจะหลุดหลายทีเหมือนกันนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนนะ เกือบจะหลุดเลยค่ะมือเจ้าขาเอาอีหลีค่ะ เพราะว่าอีหยังค่ะเพราะว่า เหมือนกับ เฮาเฮาสงสารลูกจังซี่ไหมคะเพราะว่าลูกอยากกินนมอะเนาะ เฮาก็เลยรู้สึกโอ้ ให้กินดีบ่เนาะเกือบจะหลุดค่ะมือเจ้าขาดีนะที่แบบว่า ดึงสติเจ้าของกลับมาได้บอกโอ้โหเราทำมาได้ตั้งห้าวันหกวันแล้วนะ สิมาให้ลูกกินอีกติจังซี่แม่มือเจ้าเอ้ยไหนบอกว่าสิให้เลิกตื่นขึ้นมานางบีจะต้องทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง นางบีบ่ได้ไม่ได้เป็นแม่บ้านแบบเต็มตัว นางบีทั้งเป็นแม่บ้านทั้งบริหาร ทั้งจะต้องเจอลูกค้าทั้งสิต้องไปคุยงานแน่ทั้งจะต้องไปออกงานบ้าง ทั้งสังคมทั้งไม่สังคมมือเจ้าขา เดี๋ยวก็ต้องไล่เดี๋ยวก็ต้องอันนั่นอันนี้เออนางบีเข้าใจค่ะในความรู้สึกที่แบบว่าให้ลูกกินนมนางบีต้องทำงาน นางบีต้องเฮ็ดงาน เจ้าเจ้าเข้าใจนางบีแม่นบ่มูเจ้าขาหลายๆคนเข้าใจนางบีไหมคะ เนาะ นางบีต้องเฮ็ดงานถ้านางบีไม่ได้เป็นอย่างนางบีทุกวันนี้ ลูกข่อยอยากกิน ใบยนใหญ่ก็ให้มันกินโลดบ่ได้หวงความสวยของตัวเองไม่ได้กลัวที่เต้ามันจะหย่อนยาน ไม่ได้กลัวว่ารูปร่างของตัวเองจะไม่สวยบ่ค่ะ นางบีเข้าใจในความเป็นแม่ ในความเป็นลูกค่ะ เด้อแต่ว่านางบีมีหน้าที่การงานค่ะที่สิต้องเฮ็ด อืมสิไปใส่มาใส่ตอนที่ลูกติดเต้าทุกคนหอบลูกไปเบิดสู่สมองสู่สิ่งสู่อย่าง สิไปใส่ดนๆนานๆก็บ่ได้ค่ะลูกติดเต้าลูกต้องกินนมจากเต้า เออ นางบีต้องเฮ็ดงานค่ะใจนางบีเนี่ยอยากสิให้ลูกกินจนแขวมันหลุดแขวมันวองพุ่นล่ะ บีบเต้าใส่ขวดถ้าสิ ยาถ้าขวดสิถ้าไม่อยากเต้านมยานน่ะ อุ้ยคุณแสงเพ็ญค่ะ
กินเครื่องปิ้นอยู่เช็คระบบใหม่
นางบีขอบคุณคุณแสงเพ็ญที่แนะนำนะคะนางบีลูกสี่แล้วค่ะมันสิยานกับสร้างแม่มันเถาะเอี้ย
ไปเดินไปกับพ่อมัน
อืม
ให้เอาอยู่มันกับบอยู่มันใส่หัวอย่างเดียว
มันมันสิยานมันบ่ยานกับบ่เป็นหยังดอกเอี้ย
เดี๋ยวพาพี่ชายไปต่อพรบรถด้วย
เออ นางบีไม่ได้กลัวนมยานค่ะเอี้ยค่ะนางบีไม่ได้กลัวนมยานนางบีก็บอกแล้วว่านางบีบ่ได้ย่านนมยาน นางบีบ่ได้ย่านนมยานเอี้ย <laughs> นางบีบ่ได้ย่านว่าเจ้าของนี่นมสิยานบ่ นางบีบอกว่านมนางนางบีอะที่ให้ลูกหยุดกินนมเพราะว่านางบีต้องเฮ็ดงานเหนื่อย นางบีบ่ได้สนใจค่ะว่ารูปร่างของนางบีสิเป็นจังได เออยานกับยานสร้างแม่มันต่อค่ะ นางบีว่าจังซี่ได้เอื้อยนึงหันน่ะ ตะกี้นี้นางบีบอกว่า ยานกับยานสร้างแม่มันนางบีว่าจังซี่นางบีไม่ได้สนใจรูปลักษณ์รูปร่างของเจ้าของดอกว่าตัวเองจะเป็นยังไงไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะไม่สวยแต่ที่นางบีให้เลิกเพราะนางบีมีงาน เด้อนางบีว่าจังซี่ นางบีเฮ็ดงานค่ะ
ยังแต่สร้างถึงนี้